สำหรับช่วงนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่ น้ำตกเขาชะเมานะฮะตอนนี้ก็จะไป ตอนนี้อยู่ชั้นที่2แล้วนะฮะ ต่อไปก็เราก็จะไปชั้นอื่นนะฮะ ตอนนี้ก็ชั้นที่2ยังไม่ถึงแต่อยู่ชั้นแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูปลากันนะฮะไป
เกิดเป็นประชาชนคนไทยมีอะไรอะไรก็ถามพระถามพระ
ตามมา
เดือดร้อนขึ้นมาก็ถามเจ้าถามเจ้า รู้ไหม
นี่เป็นอาหารปลาแบบไหนดูอาหารปลาครับ อาหารปลาอาหารปลาเห็นไหมเห็นไหม อาหารปลา อันนี้เม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะ แถมถุงด้วยไง <laughs> อุทยานไป เราไปให้อาหารปลาฮะอันนี้ ไปเดินฮะ
ไหนจุดไหนที่ให้อาหารปลา
ฮะ
ชั้นสองครับ
ชั้น2ฮะ ไป เราไปดูกัน วันนี้เราจะเห็นอะไรหอบๆเนี่ย
เกิดเป็นคนอย่ามัวงมงายได้ปะ ดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวรู้ปะ
แต่ที่พึ่งทางใจบางทีก็ต้องพบพระ
งั้นก็ต้องไปถามหลวงพ่อหลวงพี่เอาไง
อาตมาไม่รู้
ไกด์นำทัวร์ครับ ระหว่างที่เดินมาฮะ เจอต้น
ยางกล่อง
ยางอะไรต้นแล้ว
ต้นยางกล่อง
ทำไมถึงต้องเรียกว่ายางกล่องฮะ
เวลาเขาเจาะไปในรูต้นไม้แล้วจะเอาน้ำยางเนี่ยไปทำไส้ตะเกียงเป็นใต้จุดใต้จุดอะไรเงี้ย
อ๋อเลยเป็น
ในอดีตการถ้าเจาะลงไปเขาเรียกถ้าเจาะเป็นกล่องลงไปมันก็จะมีที่ใต้เป็นยาง
ในอดีตการ ยาง
เอาไปทำใต้
ทำใต้ โอ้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 
เขาเรียกว่ายางกล่อง
อันนี้กี่คนโอบครับกี่คนโอบ
5 คนโอบ
5 คนโอบเดี๋ยวดูโอบได้เปล่า ฮะ โอ้คิดถึงจังเลย5 คนโอบ ไม่รอบเลย โอ้มาเอามาเจาะเอายางออกก่อน เอาไปต่อครับ พอเจ็บต้นยางกล่องครับ เราได้เรียนรู้ธรรมชาติหลายอย่างนะ คุณโยมดูให้ดี จะเลี้ยงปลาจะทำบุญทั้งทีนะจะทำบุญทั้งที
ผมส่งใจไปแล้วครับ
จะทำบุญทั้งที
ครับ
ก็ ท่านปื้มก็ส่งใจมาเต็มร้อยเลย ดูทางครับดูทางดูทาง เอาละ หมูจะกลิ้งกับวันนี้แล้ววะ โอเคฮะ
เกิดเป็นคนอย่ามัวงมงายได้ปะ ดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวรู้ปะ
โอเคฮะตอนนี้เราก็มา หลังจากที่ลงจากชั้นบนนะดูกล้องดูชั้นบนฮะ หลังจากที่เราลงจากชั้นบนพอจะผ่าน ก็มาถึงปลาฮะ อะไรนะ แล้วถามโยมก่อน คุณโยม ปลาดุป่ะ
ไม่ดุหรอกค่ะ
ฮะ
มันกัดเลยมันไม่ดุแต่มันกัด
เฮ้ย มันกัดจริงเปล่า
ไม่กัดหรอก
เดี๋ยวเราจะแกล้งคน เดี๋ยวนี่คือการแกล้งคน แกล้งไปแกล้งมาเดี๋ยวพระตกน้ำฟรีเนี่ยมองดูเนี่ย
ตกน้ำไม่ฟรีหรอกหลวงพี่ได้อาบน้ำ
อะไร
ได้อาบน้ำได้สรงน้ำ
เดี๋ยวน้ำตกมันเย็นไหมเนี่ยโยม
ไม่เย็นหรอกค่ะ
อะไร
เชียบ
เรียบเลยเหรอ เฮ้ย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  นี่คือการแกล้งฮะ ช่วงนี้อะไร
หลวงพี่แกล้งเหรอ
เนี่ยเราไม่ได้แกล้งใครเนี่ยดูไปอ่ะ เอาไปน่ะ เฮ้ยแต่ว่า
ลื่นเลย
เฮ้ย เดี๋ยวลองไป เดี๋ยว นี่ตกลงนี่เราแกล้งเขาจนเราลื่นเองใช่ไหมเนี่ย